สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
หนูมีน้ำผึ้ง
ไหนน้ำผึ้งโชว์น้ำผึ้งให้เขาดูสิ นี่น้ำผึ้งแล้วไหนอีกคะน้ำผึ้งภาษาอังกฤษว่าไงคะนี่
มะนาว
น้ำผึ้งภาษาอังกฤษว่าไงคะ ภาษาอังกฤษว่าไงน้ำผึ้ง
ภาษาอังกฤษ
บีบีผึ้ง
ว่า
<laughs> บีบีผึ้งน้ำผึ้งไม่ใช่บีบีผึ้งผึ้งใช่ผึ้งเป็นแม่ผึ้งแต่ว่าน้ำผึ้งเขาเรียกอะไรนี่เรียกอะไร ได้แล้วจะมารีวิวสินค้าจะมาทำอะไรแต่น้ำผึ้งยังไม่รู้เลยน้ำผึ้งชื่ออะไรน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งชื่อว่าฮันนี่
เย้น้ำผึ้งน้ำผึ้งเรียกว่าอะไรคะภาษาอังกฤษ
ฮันนี่
เก่งมากฮันนี่แล้วมะนาวล่ะคะ
มะนาวคือเลมอน
เลมอนลามนะคะแล้วก็อะไรนี่ ใส่เกลือเล็กน้อยคืออะไรเกลือภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Sugar.
ไหว เกลือภาษาอังกฤษว่าไงคะ salt
So.
salt
So.
เกลือคือเกลือภาษาอังกฤษว่าไงคะ
So.
salt นะคะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะนี่จะเหยาะเกลือแม่คุณแม่เหยาะเกลือให้ เหยาะเกลือนิดหน่อย เกลือนิดหน่อยให้ นี่
แล้วก็เอา
มะนาว
นี้
เราใช้น้ำอุ่นนะคะไม่ใช่ใช้น้ำร้อนนะคะ อ่ะบีบเข้าไปมะนาวคนละหนึ่งซีก บีบเองทำเอง ได้ไหมไม่แข็งแรงมาแม่ช่วย มาบีบโอเคพอรู้แล้วมาแม่ช่วย ครูแม่ช่วย คนละหนึ่งซีก มะนาว
เปรี้ยว
มะนาวก็เปรี้ยวสิคะ กินทุกเช้าเพิ่มความชุ่มชื่น
แม่คุณอยากแต่งนี้เอง
ลำคอ หายหวัด ต้านหวัด
มีได้บีบหน่อย
ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่บีบให้ ดื่มทุกเช้าน้ำผึ้งมะนาวเกลือนะคะ เข้าห้องน้ำก็สะดวกสบาย ต้านหวัด ขิง ฮันนี่นิดหน่อย เดี๋ยวของคุณแม่ด้วย ใส่ฮันนี่ลงไป จูด โอเค โคลน ขิงโคลน พอใส่อะไรเยอะแท้ ฮันนี่ ทิ้ง คนลูกแล้วก็ซดเลย ชื่นใจ ชื่นใจ
บีบให้แม่
ชื่นใจ ชื่นใจ เดี๋ยวคุณแม่ทำเองค่ะนี่ ชื่นใจซดเลย
แม่เน่ของ
แม่กับคุณพ่อคนละหนึ่งลูก นี่ของคุณแม่
นี่
ใส่เกลือเหยาะลงไป นิดหน่อย น้ำผึ้งบีบลงไปเลยโจ๊ก แล้วก็เลมอน
แม่ทำไมแม่เอาเยอะจัง
เยอะที่ไหนล่ะก็บีบโจ๊กหนึ่ง คนละโจ๊กเหมือนกัน นั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ ของใครของมัน
แล้วผมอยากดูของแม่
ต้องดูหรอกค่ะ เหมือนกัน same same
โอ้ย
หนึ่งลูกไปเลย
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวหวานกลมกลม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ
เมื่อกี้ทำไมแม่ใส่มะนาวแล้วมันก็เปรี้ยว
ก็เปรี้ยวนั่นแหละเขาจะให้มันชุ่มคอจะได้
ไม่เปรี้ยว
ต้านหวัดลูก ดื่มทุกวัน
แม่อยากได้มะนาวสี แม่ทำไมมะนาวสีเขียวเป็น ว้ายแม่เอา
คนให้คุณแม่
ทำไมน้ำแม่เต็มล่ะ
เพราะคุณแม่ดื่มเยอะเนาะคุณแม่โตแล้วค่ะ อ้าว เรียบร้อย เอาชนเชียร์ เชียร์ ดื่มทุกเช้าเพื่อสุขภาพค่ะ น้ำมะนาวน้ำผึ้ง สดเลย ชื่นใจ โอเค
โอเค บาย
ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
See you next video. บ๊ายบาย
บาย.